ที่รักรู้ไหมว่าตั้งแต่ที่รักทานยาเก๊กคูมาเนี่ยครอบครัวเรามีความสุขตลอดเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วจ้าที่รัก เพราะการใช้ชีวิตคู่มันต้องเข้าใจกัน เติมเต็มความสุขให้กันตลอดเวลา ไม่ว่าอายุเราจะเดินหน้าไปก็ตามอ๋อว่าแต่ตอนนี้มันใกล้ค่ำแล้วนะ เราไปเติมความสุขกันต่อดีไหมจ้าที่รัก
มากที่รักอ่ะเติมก็เติม
เติมความสุขให้ชีวิตคู่อยู่ตลอดเวลากับสุดยอดสมุนไพรจีนหลากหลายชนิดด้วยยาเกร็กคู ยาเกร็กคูตราโหนทศพรโอสถรับรองท่านจะไม่ผิดหวัง แก้ทุกปัญหาอย่างตรงจุดสำหรับท่านชาย การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศกับมาตรฐานการผลิต ISO GMP และได้รับการรับรองจากอย.และฮาลาลมั่นใจความปลอดภัยชัวร์ยาเกร็กคูคุณภาพที่คุณพิสูจน์ได้แล้ววันนี้ที่ร้านขายยาหรือโทรสั่งซื้อที่ 081 412 2114 081 412 2114
ที่รักยาเก๊กคูหมดแล้วพรุ่งนี้กลับจากที่ทำงานอย่าลืมแวะซื้อมาด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้าไม่ลืมอยู่แล้ว